โอเคครับ เอ ฟ ซี และพี่น้องทุกท่านเราส่งงานกันแล้วครับ Toyota Revo เอฟ ซี จันทบุรีฮะ งานสวยงานสวยอีกแล้วชุดนี้ฮะ ชุดนี้เป็นตู้ทึบนะ สิบสองนิ้วสองร้อยยี่สิบแม่เหล็กสองก้อนภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะครับ แผงหลัง วาย เอส เค ตัวท็อปนะฮะ แปดแปด สี่สี่นะครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสีเทานะครับเลือกใช้ไฟเป็นไอซ์บลูนะฮะ เป็นไฟสเต็ป ทุกชุดนะฮะไฟสเต็ปแผงหลังและไฟสเต็ปแผงประตูฮะ แผงประตูเป็นแปดแปดหกหกสี่สี่นะครับ ไฟสเต็ปเช่นกันนะครับ Power Amp ในระบบทั้งหมดสี่ตัวฮะ ชุดนี้มาดูกันเลยนะฮะเริ่มต้นที่ Head Unit เดิม ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ Power Amp ตัวที่หนึ่งนะฮะใต้เบาะ ตัวนี้นะฮะ เอ หนึ่ง ทำหน้าที่ ขับลำโพงหกนิ้วนะฮะหกนิ้วจะเป็นสองรุ่นนะฮะเป็นเฟดปลั๊กนะฮะแล้วก็หน้าซาลาเปา รวมกับ tweeter สองดอกนะฮะ ส่วน Power Amp เอ สอง นะฮะตัวโน้นทำหน้าที่ขับแปดนิ้วซ้ายและขวานะครับ ครับทำหน้าที่ขับแปดนิ้วนะฮะประตูซ้ายและประตูขวานะครับ มาดูต่อมาฮะแผงหลังนะครับแปดดอกตัวนี้ขับด้วย Power Amp เอ สาม ตัวนี้ฮะสำรองไฟด้วย เค เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครแปดแปดโมทำหน้าที่ขับซับ นะฮะในตู้ทึบแบบนี้ฮะ สิบสองนิ้วสองร้อยยี่สิบแม่เหล็กสองก้อนฮะ ปรับแต่งผ่าน preamp เจ็ด band ตัวนี้ฮะ ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะครับ ลูกค้าเลือกใช้หนังสีดำเทานะฮะ คมชัดสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับเฟดปลั๊กและหน้าซาลาเปา Orange Series ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพามารับชมงานเข้าฟิวนะฮะที่เราให้คำสำคัญมากๆเลยนะฮะ ฟิวเราแถมเป็นกระบอกฟิวมีไฟนะฮะ สองตัวครับ เข้าหนึ่งออกสามและเข้าหนึ่งออกหนึ่งตัวใหญ่สำหรับ class D ตัวท็อปนะฮะแบบนี้ฮะ มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ เปิดฝาโปร่งไฟก็ติด ปิดฝาโปร่งไฟดับเก็บงานด้วยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดอย่างดีนะฮะ บอก power amp ทุกตัวนะฮะว่าตำแหน่งไหนนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับใน Toyota Revo นะฮะ inbox กันมาได้เลยนะฮะคันนี้รับเบาะไปด้วยนะฮะ เบาะนั่งสบายๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยฮะสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ inbox กันมาครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ